มื้อนี้แม่อ้วนสิมาอ่อมหมูเนาะจ้าใส่หมากป๋องแป๋งเนาะจ้าเนื้อหมูเฮา ซอยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าแล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะจ้ามีตะไคร้ซอยจ้าแล้วก็นี่จ้าตะไคร้แม่อ้วนเฮ็ดใส่แล้วเนาะจ้าแล้วก็มีข่าเนาะจ้า อันนี้คือพริกเนาะจ้าแม่อ้วนตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเฮ็ดแบบง่ายๆมื้อนี้ อันนี้ตำพริกใส่ หอมหัวแดงเนาะจ้า เอาพริกใส่ลงไป จ้าอันนี้ก็เป็นแป้งนัวนะจ้าใส่แป้งนัวลงไป จ้าใส่ลงไปเลยจ้าบัดนี้ก็สิ แม่อ้วนก็สิใส่น้ำปลาเนาะจ้า ใส่น้ำปลาลงไป ใส่เกลือจ้า ใส่เกลือลงไป จ้าถ้าอ่อมแบบอีสานบ้านเฮาก็ต้องมีน้ำปลาร้าเนาะจ้าใส่น้ำปลาร้าลงไป บัดนี้แม่อ้วนก็สิตั้ง เตาเนาะจ้าตั้งเตา เลยจ้าพี่น้อง ตั้งเตาไว้แล้วก็สิเปิดแก๊สเนาะจ้ารวนหมูให้สุกพอประมาณเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิเอาน้ำใส่จ้าพี่น้องจ้าพอเฮาข้างหม้อแล้วเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิ รวนหมูจ้ารวนหมูไปให้ สุกพอประมาณเนาะจ้าพี่น้อง จ้าพอหมูตึงแล้วนะจ้าบัดนี้เฮาก็สิเอา น้ำเนาะจ้าใส่ลงไป จ้าใส่น้ำลงไป เดี๋ยวถ้าบ่พอเฮาก็ใส่อีกจักหน่อยนะจ้ะพี่น้อง ใส่พอให้ท่วมผักนะจ้ะ จ้าพอหม้อฟดได้ที่แล้วนะจ้าผักหมากป้องแป้งสุกแล้วนะจ้าบัดนี้เฮาก็สิใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไปเลยจ้า คนคลุกเข้าให้เข้ากันโอ้ยหอม เสร็จแล้วค่ะ แวะมากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจ้าสุกเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า บัดนี้เสียพอสร้างนุ้นเทให้เด้อจ้าพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมหมูใส่หมากป้องแป้ง สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้าแวะมากินนำกันได้ เด้อจ้า <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนจ้า มากินข้าว ข้าวกับอันเอี่ยงพอสั่ง
อ่อมเอาตักใส่
เอาไว้หัน
คนละจำ
อ่อมหมูใส่หมาก
ป้องแป้ง
ป่องแป้งหมากหุ่งหมูบ้านเฮาล่ะพี่จ้ากระถาดผักเฮาพอสั่ง
อันภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ
จักแล้วเขาก็บ่รู้จักคือกัน บ้านข่อยเอิ้นหมากฮุ่งงิว แกงข้อชัยภูมิ สดคำใหญ่บ่ได้เด้อจ้ะมันฮ้อน
อืม
เฮ็ดอัน ลูกโดดใส่น้ำเด้อกันสิกิน
อืม
บ่ได้ซื้อน้ำมาน้ำเต็
ก็ยัง
บ่ต้องสดคำใหญ่จ้ะพี่น้องมันสดยากมันฮ้อน เบิดละจ้าแจ่วปลาแดกข่อย เดี๋ยวเบิดแล้วก็ตำอีกเนาะจ้า ตำง่ายๆ ตำแล้วก็สิปิ้งปลา ปิ้งปลาแดดเดียวกินกับ จ้ะ แซ่บคัก
แซ่บหลายปิ้งปลาแดดเดียวกับแจ่วกับผัก
สดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
ส่วนของทางกูดวงดินลูกดิน
ฮะ ปรุงมาไว้แตะโดนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ข่าอ่อน แซ่บๆ ขนาดสดดวดดินเนาะ
แต่จริงๆเขาจะเก็บความร้อนไว้ได้โดนตัวคือกันกับบักกันฟักหมักแป้ง บ่มีอายแต่ว่ากัดเข้าไปเนี่ย
ข้าวเหนียวปั้นไว้ ว่าบ่ได้จุกดู
อืม
แซ่บคักพี่น้อง สดฮ้อนๆ กระเป๋าด้วยล่ะ
อาหารอีสานเนาะ แซ่บบ่แซ่บอยู่กับผู้มักเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อ่อมใส่หมู แซ่บ แจ่วปลาแดกจ้ำกับ อันนี้พริกเหรอ ลองดู แซ่บ ถ้ามันมาเย็นกว่านี้ก็สิกินได้คำใหญ่อยู่พี่น้อง พริกเหรอ
ฮ้อน
ฮ้อนจนวิน พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่จ้า คันเคยกินก็ เคยกินบ่เคยกินก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดกินก็ได้เนาะจ้า เป็นอาหารอีสานบ้านๆ แซ่บๆ จ้า
เพราะว่าอันผลไม้อันนี้เพิ่นจะเก็บความร้อนไว้ได้โดนเติบอยู่ครับ
เมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ แซ่บมาก ค่ะ เฮาอ่อมแบบง่ายๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าแซ่บ กินกับข้าวเหนียว รสชาตินี่แซ่บมากจ้ะพี่น้อง แม่อ้วนอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง พอสั่งลุงกินต่อเด้อ ข้อยอิ่มแล้ว เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มักอะไรถูกใจก็แชร์